ปีใหม่ที่กลุ้มใจ ณ บ้านหลังหนึ่งในตำบลด่านใน บ้านที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของข้าวใหม่ และเสียงหัวเราะของเด็ก ปีใหม่เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเฝ้ารอ ไม่ใช่แค่เพราะเทศกาลแห่งความสุข แต่เพราะมันเป็นโอกาสให้ลูกหลาน กลับมาเยี่ยมเยือนบ้านเกิด บ้านของพ่อแม่ ตายายที่อยู่ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ ที่บ้านหลังนี้เองก็ไม่ต่างจากบ้านอื่น ทั้งคู่รอคอยลูกชายคนเก่งของพวกเขา ที่ทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ กลับมาพร้อมกับความหวังในใจลึกๆ ว่าสิ่งต่างๆอาจจะดีขึ้นในปีนี้ แต่เมื่อความจริงมาถึง ความหวังเหล่านั้นก็เริ่มมืดมน ลูกชายคนเก่งมาถึงหมู่บ้านในคืนวันที่ 30 ธันวาคม เสื้อผ้าเก่าคร่ำคร่า มือถือโทรมๆและสายตาที่ดูเลื่อนลอยเหมือนคนมีภาระติดตัวอยู่ตลอดเวลา แทนที่จะเป็นข่าวดี กลับเป็นข่าวร้าย เมื่อแม่บ้านข้างๆเดินมาสะกิดถามพ่อว่า ลูกชายของพี่กลับมาแล้วใช่ไหมล่ะพี่ ใช่ ทำไมเหรอ พี่รู้ไหม มันมาเซ็นเหล้าไว้ที่ร้านฉันตั้งแต่ปีที่แล้ว ยังไม่ได้จ่ายเลย หัวใจของคนเป็นพ่อกระตุกทันที มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกชายคนเก่งทำแบบนี้ ทุกครั้งที่เขากลับมาบ้าน พ่อและแม่ต้องตามไปจ่ายหนี้แทนลูกชาย ทั้งค่ากับข้าว ค่าน้ำ ค่าเหล้า จนเงินที่เก็บไว้ในกระปุกเกลี้ยง แต่ที่ทำให้พ่อกลุ้มใจที่สุด คือ ทุกครั้งที่ลูกชายคนเก่งกำลังจะกลับเข้าเมืองไปทำงาน พ่อต้องหาเงินค่ารถให้เขาอีกครั้ง ไม่ว่าจะขายข้าวได้เท่าไหร่ พ่อและแม่ก็ต้องแบ่งเงินที่ขายข้าวได้ มาให้ลูกชายโดยไม่ปริปากบ่น ในคืนสิ้นปี พ่อและแม่จุดประทัดและไหว้บรรพบุรุษตามประเพณี แต่ในหัวใจของพ่อมีคำถามเดิมๆ ผุดขึ้นมา เมื่อไหร่ไอ้ลูกชายคนเก่งจะตั้งตัวได้ แม่พูดปลอบใจทั้งที่ตัวเองก็รู้สึกเหมือนกัน พ่ออย่ากลุ้มใจเลยสักวันมันคงคิดได้แหละ แต่สายตาของนางไม่ได้มีแววมั่นใจนัก ปีใหม่ เป็นเวลาขององค์การเริ่มต้นใหม่ แต่ในบ้านของพ่อ มันกลับเป็นเวลาที่ซ้ำซากด้วยความทุกข์ ความกลุ้มใจ และคำถามที่ไม่มีคำตอบ พ่อยังคงหวังว่า สักวัน ลูกชายคนเก่งจะกลับมาพร้อมข่าวดีว่า เขามีงานดี มีเงินเก็บ และไม่ต้องพึ่งพ่อแม่อีกต่อไป วันนั้นเองที่พ่อหวังว่า เขาจะได้ใช้ปีใหม่อย่างมีความสุข แท้จริง 5 ข้อคิดเตือนสติที่ได้จากเรื่อง ปีใหม่ที่กลุ้มใจ 1. ความรักของพ่อแม่ไม่มีเงื่อนไข พ่อแม่พร้อมเสียสละทุกอย่างเพื่อลูก แม้ลูกจะทำผิดพลาด หรือสร้างภาระก็ตาม เรื่องนี้เตือนใจเราว่า ความรักของพ่อแม่มีค่ามหาศาล และเราควรตอบแทนความรักนั้น ด้วยความรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองและครอบครัว 2. ความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญ ลูกชายในเรื่องขาดความรับผิดชอบ ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อน เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่า การใช้ชีวิตอย่างไร้ความรับผิดชอบ ไม่เพียงแต่ทำร้ายตัวเอง แต่ยังส่งผลกระทบต่อคนที่รักเราอีกด้วย 3. การพึ่งพาตัวเองเป็นความภูมิใจของครอบครัว สิ่งที่พ่อแม่เฝ้ารอ ไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จของลูก แต่คือการเห็นลูกสามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเอง การพึ่งพาตัวเองไม่เพียงสร้างความสุขให้เรา แต่ยังสร้างความสบายใจให้ครอบครัวด้วย 4. การแก้ไขปัญหาเริ่มจากการยอมรับความจริง ลูกชายที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง และพ่อแม่ที่ยังตามแก้ปัญหาให้ลูก อาจทำให้ปัญหายืดเยื้อ การเผชิญหน้าและหาทางแก้ไขร่วมกันด้วยความจริงใจ เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อให้ทุกฝ่ายพ้นจากวงจรปัญหา 5. ความหวังคือพลัง แต่การลงมือทำคือคำตอบ แม้พ่อแม่ในเรื่องจะหวังว่าลูกจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่การหวังเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ต้องมีการสื่อสารและวางแผนเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง การลงมือทำคือหนทางเดียวที่จะทำให้ความหวังกลายเป็นความจริง ที่มา หนุ่มน้อยบ้านพระ เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่2 ติดตามฟัง เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่2ได้ที่นี่ทุกวัน จนกว่าจะเลิกเขียนจ้า